Control you now that I own you. Rushing insanity, fearlessly I will control you now that I own you. I wanna, wanna, wanna live this.
แฮมเอาเลยนะครับผมนะฮะก็สวัสดีพี่น้องกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม KraProw อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ในเกมที่มีชื่อเกมนะฮะ Avabel Online นะครับ Avabel Online นะครับผมนะฮะ ก็ผมก็ cast เกมนี้ไปแล้ว part หนึ่งนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว MMORPG นะครับเป็นเกมแนวเก็บเวลนะฮะเป็นเกม RPG นั่นแหละครับเกม RPG นะฮะเก็บเลเวลทั่วไปนะครับตี monster ลง dungeon ต่างๆตั้งตี้อยู่กับเพื่อนและที่สำคัญเป็นเกมในมือถือนั่นเองนะครับผมนะฮะสุดยอดไปเลยโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปรับ quest นี้ก่อนนะครับ มันเป็น quest สัตว์เลี้ยงนั่นเอง นะฮะ สามารถพาสัตว์เลี้ยงไปเดินกับ character ได้สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยจะช่วยเพิ่ม status แตกต่างกันไปนะครับทำให้ยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น นะฮะ มีอะไรเนี่ยพูฟี่อะเหมือนเป็นกระต่ายนะครับ และนี่ก็ผีเสื้อนะฮะนอนผีเสื้อนะครับ และนี่ก็นกนะฮะต้องดู status มันเพิ่ม HP โอ้โหเพิ่มเท่ากันหมดเลยโอเคเราเอาตัวนี้แล้วกันนะฮะ เอาตัวผีเสื้อนี้อันนี้เป็น quest แจกฟรีนะครับซึ่งพอน้องๆทำ quest ไปเรื่อยๆน้องก็จะมี quest นี้ขึ้นมานะฮะ ก็สามารถรับสัตว์เลี้ยงกันได้นะครับมันไม่มั่นใจว่ามันจะพาสัตว์เลี้ยงมันเดินกับเราได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน นะเดี๋ยวขอดูนิดนึง item กล่องคริสตัลไม่น่าเกี่ยวไม่เกี่ยวหรอกไอ้บ้าเข้ามาทำไมเนี่ย อ่ะเกี่ยวเหรอ มันคืออะไรอ่ะอ๋อกล่องคริสตัลต้องซื้อใช่ไหม เออเนาะ โอเคครับงั้นค่อยว่ากันนะค่อยว่ากัน โอเคครับก็สำหรับเกมนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการตั้งตี้เล่นเป็นทีมนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ผมก็ไม่ได้จะมาตั้งตี้กับใครหรอกครับแต่ว่าผมจะมาพูดถึงสังคมของ Game นี้กันครับคือตอนนี้เนี่ยผมเลเวล37แล้วนะฮะเลเวล37นะครับฟังไม่ผิดเลยครับเลเวล37แล้วนะฮะก็คือเก็บเลเวลไปเรื่อยๆแล้วก็ตั้งตี้นะครับแล้วก็มีคนมาพาเวลบ้างอะไรบ้างนะครับทำให้เราเนี่ยเลเวลได้สูงมากยิ่งขึ้นนะฮะ นะครับและที่สำคัญนะครับเกมนี้บอกเลยว่าคนไทยก็ยังเล่นเยอะอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ผมอยู่ Channel 1 เซิร์ฟไทยนะฮะ เนี่ยอันนี้เป็น Channel 1 เซิร์ฟไทยนะครับผมซึ่งก็บอกได้เลยว่า ก็ยังมีคนเล่นถือว่าเยอะนะดูสินะครับตอนนี้เวลา2 ทุ่มนะครับก็เนี่ย คนเล่นเพียบเลย นะครับยองซอยบ้างชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะดู costume มันอย่างเท่ครับ นะครับผมก็สามารถเล่น costume ได้ไหม นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยผมเนี่ยครับ KraProw นะครับ ก็ได้ไปเลเวลกับพี่ไมค์การเดียนมานะฮะ ตอนนั้นก็เลเวล20 กว่านะครับเวลกับพี่ไมค์การเดียน ตอนนี้ก็37 แล้ว บอกเลยว่าก็เล่นแบบไม่หยุดยั้งนะครับทำเอาคลิปอื่นไม่ได้ลงเลยนะฮะ ไมค์ครับอะไรนี่ไม่ได้เอาลงสักเกมครับผมนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ แหม โอเคก็มันก็จะมีแชทต่างๆที่เราสามารถพูดคุยกันได้นะครับ เป็นบทสนทนาต่างๆนะฮะ ผมก็สามารถพิมพ์ได้มั้งเนี่ย มันเดินไม่หยุดเลยเดี๋ยวฮัลโหลแป๊บนึงหยุดก่อนหยุดก่อนลูก หยุดก่อนหยุดหยุดละ โอเค นะฮะใส่บทสนทนาได้ก็ ผมพิมพ์ไทยไม่ได้นะ ผมพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ ก็พิมพ์แค่สวัสดีครับอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ แล้วก็ตกลงไป มันก็จะมีเด้งข้างบน สวัสดีครับนะฮะ ไม่บอกนี่ไม่รู้เลยนะว่า สวัสดีกันอย่างนี้ โถเอ้ย นะฮะ พูดได้ด้วย พูดนี่ก็เป็นคุยไลน์เดี๋ยวคุยไลน์ตะโกนอะไรพวกนี้ พูดกระซิบแสดง โอเค นะครับ ก็พูดง่ายๆนะฮะ ตอนนี้ล่าสุดเหมือนจะมีน้องๆแอดผมมาคนหนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ community เพื่อน สมศรี สมศรีด้วย สมศรีนี่เป็นพี่ไมค์การเดียนนะครับ นะฮะ สุดยอด พี่ไมค์การเดียนก็เลเวล36แล้ว ก็ไปเลเวลกับพี่เขามา นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาทำอะไรกัน เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ใน Avabel Online นะฮะ ตามนั้นเลยครับ แม่จะว่าไปนี่ผมก็ยังแนะนำเมืองไม่เสร็จเลยเนี่ยนะครับผมโอเค ผมจะมาแนะนำด้านการเมืองก่อนเลยกัน <laughs> ไม่ใช่การเมืองแบบการเมืองอย่างนั้นนะหมายถึงการเมืองหมายถึงแบบ คนขายของอะไรภายในเมืองอะไรทำนองนี้นะครับผมนะฮะโอเค อันนี้ก็จะเป็นที่ขายของต่างๆนะครับ เป็นขายของทั่วไป ขายอาวุธ ขายอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้ออาวุธสักหน่อยแล้วกัน นะฮะ ผมก็เล่นอาชีพโจรนะถ้าน้องๆลืมคงจะลืมมันหรอก โอเคครับ ยืนยันครับ อาชีพโจรเราต้องเล่นมือมีดสั้นนะมีดสั้น โอเค อาวุธคือมีดสั้นครับ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ 13,000 ครับ ถือว่าโคตรน้อยครับ นะฮะ โอเค ต้องดูเหมือนว่าจะต้องใส่อาวุธเลเวล30 ไปก่อนนะครับ ผมก็ต้องเก็บไว้อีก3เวลอะถึงจะสามารถ ใส่อาวุธเวล40 ได้นะฮะ ก็ต้องใส่อาวุธนี้ไปก่อนนะครับ ตกลงครับ โอเคครับ ซื้อมา1ชิ้นครับ นั่นแหละฮะ เราซื้ออาวุธเสร็จแล้วเราก็ต้องซื้อเกราะด้วย เนี่ย เดี๋ยว armor shop อยู่นี่ครับ ammo นี่หว่า armor ammo นั่นแหละสักอย่างหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เลย ไปซื้อเกราะกัน นะครับ ก็นะฮะ มันก็จะมีเกราะหลายเกราะให้เราเลือกนะครับ มันก็ไม่เยอะมากหรอก มันก็เป็นพวก status ทั่วไปนะครับ นะฮะ โดยเกราะเนี่ยจะมีอยู่2ชนิดนะฮะ เกราะแบบแรกก็คือเกราะแบบ พวกแบบเป็นเกราะเลยนะครับ อย่างที่2ก็คือพวกขนสัตว์อะไรพวกนี้ นะฮะ มันคือพูดง่ายๆมันสามารถเลือกอาชีพที่สามารถสวมใส่ได้ด้วยอะไรทำนองนี้แหละ นะ ผมขอเลือกอันนี้เลยกันครับ วันนี้เราจะมาช้อปปิ้งกันเอาให้ตังค์หมดไปเลย นะฮะเกมนี้เขาว่ากันว่าเงินมันหาง่ายนะแต่ทำไมผมมันหายากจังวะ สำหรับผมมันหาโคตรยากเลยไอ้เงินพวกนี้เนี่ย โอเคโหทำไมชุดมันเยอะอย่างนี้ครับ มีชุดหลายแบบให้เลือกเลยนะฮะมันก็แบบเดียวกันและแค่เลเวลแตกต่างอะไรแตกต่าง โอเคผมต้องเอาค่าป้องกัน def ธรรมดา นะครับ โอเคไปชุดนี้แล้วกันนะฮะ 6,900 โอ้โหตังค์หมด น้ำหนักหรือความจุเต็มไม่สามารถซื้อได้ รู้เรื่องครับโอเคเราต้องทำการขายของกันแล้วล่ะ ของแม่งก็เต็มแหมรกจริงๆเลย ขายเซตเหล็กไปเลยให้หมดครับยาเรืองแสงเอาไว้ให้หมดมีด โอเคเอาไปให้หมดครับขายให้หมดนะไม่ต้องให้เหลือ อย่าให้เหลือ นี่ นี่นะโอเคตกลงเลย เอ้ยเดี๋ยว รู้สึกเมื่อกี้เหมือนเราขายหมวกที่เราเพิ่งซื้อมาหรือเปล่าวะ ใช่ไหม เหมือน เหมือนจะใช่นะ แม่งชัดเลย นะครับเราเพิ่งขายหมวกที่เราเพิ่งซื้อมา น่ารักจริงๆKraProw ไม่มีใครเคยน่ารักกว่านี้มาก่อน รู้เรื่องครับเพิ่งซื้อหมวกมาต้องซื้อใหม่ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยโอเคไม่เป็นไรหรอกเงินไม่ตายก็หาใหม่ได้เราซื้อแค่เกาะก่อนก็ได้วะ นะ 6,900 อยู่ไหน นี่ 6,900 นี่ชุดเหล็กธรรมดาเลย เอ๊ะแต่ชุดเหล็กแบบนี้มันไม่เร็วนะ มันบอกค่า status พวกนี้นะครับว่าจะบวก HP เท่าไหร่อะไรยังไง นะฮะ 6,750 อันนี้ โอ้ โอเคเอาชุดเหล็กธรรมดานี่แหละครับดีแล้วฮะ ซื้อชุดเหล็กเรียบร้อยโอ้โหตังค์เหลือ 5,500 จุกเลยทีเดียวต่อไปก็ท่อนล่างครับกางเกงนั่นเอง กางเกงนี่ก็ต้องเป็นกางเกงเหล็กใช่ไหม ไอรอน นี่ไงเจอแล้วซื้อเลย ปรับเรียบร้อยครับ ซื้อหมดทุกอย่างครับเครื่องประดับนี่มีอะไรให้ซื้อบ้างวะ ต้องดูครับต้องดู ส่วนใหญ่เครื่องประดับนี่จะบวกพวกค่าสถานะต่างๆนะครับเนี่ย นะมันจะเป็นเข็มขัดที่แบบบวกค่าสถานะต่างๆก็บวกไม่ค่อยเยอะหรอกครับบวกน้อยนะฮะแต่ก็โอเคแหละ แต่งไว้ประดับนะครับประมาณนั้นนะฮะ โอเค นะครับเกมนี้ Avabel ถือว่าเล่นง่ายนะครับเพราะว่าแค่น้องๆเข้ามา login ในเกมน้องๆก็ได้ EXP ละนะครับตอนนี้ผมออนไลน์ในเกมได้30นาทีแล้วนะครับมันก็มีขึ้น achievement มานะฮะว่าแบบเนี่ยผลประจำวันเห็นไหมครับนะครับมันก็จะมีให้เรารับนะครับเล่นได้15นาทีแล้วก็รับรางวัลได้ เราก็จะได้ EXP เงินมาแบบง่ายๆนะครับเนี่ยเล่นได้30นาทีนะฮะก็จะได้ EXP เงินมาแบบง่ายๆนะครับง่ายปะล่ะเล่นได้1ชั่วโมงก็ได้ของรางวัลนะครับ2ชั่วโมงก็ได้ของรางวัล ได้ของรางวัลหมดเลย นะครับ เพียงแค่ให้น้องๆเข้ามาเปิด login ไว้ก็พอ นะฮะ ใครที่สามารถเล่นในคอมได้นี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะ จริงๆ โชคดีสุดๆ พี่นี่กว่าจะเข้ามาเปิดเล่นในคอมได้นี่โคตรนาน โคตรจะนาน โอเค แล้วใส่อาวุธก่อนเนี่ยติดตั้งนะ โอเคครับ จากคอมเมนต์น้องๆนะครับ ก็คืออาวุธเนี่ยนะฮะ มันสามารถใส่ได้2ชนิดนะครับ สามารถใส่ได้2ชิ้นเลยตอน1ตัวละคร แต่พี่ใส่ชนิดเดียวครับ ขอโทษที <laughs> นะฮะ ใส่ชนิดเดียวก็พอเลยครับ ไม่อยากใส่เยอะ นี่ไง iron ติดตั้งเลย ใส่ของครับ เราจะได้เก่งขึ้นนะฮะ ถึกขึ้นด้วยอะไรด้วย ชุดเหล็ก นี่ไง ใช่ไหม ใช่ครับ โอเค ติดตั้งเลย เยี่ยม แค่นี้ก็โหดขึ้นไปเท่าตัวแล้ว ใช่ไหม ใช่สิ ไป นะครับ โอเค ต่อมาเลยนะครับสำหรับน้องๆที่อยากจะเล่นเกมนี้แบบใหม่นะครับ เป็นการไกด์แนะนำเบื้องต้นนะฮะสำหรับน้องที่อยากเล่นเกมนี้ใหม่นะครับ มันก็จะมีสายอาชีพให้เลือกหลายสายด้วยกันนะฮะ นะครับ โดยที่เราก็ทำ quest มาเรื่อยๆแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนกับไอตัวนี้นะครับไอตัวนี้แหละนะฮะ มันก็จะให้เราเลือกสายอาชีพได้ว่าเราจะเป็นอาชีพอะไรนะครับ เยอะมากครับ เยอะมากนะฮะอาชีพ พูดเลย เกมนี้มันช่างกว้างขวางเหลือเกิน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest dungeon quest guild ต่างๆนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่มีกิลเลยนะครับ ยังไม่ได้สร้างกิลด้วยซ้ำไป นะฮะ เคลื่อนย้ายไปสำหรับ quest dungeon นะครับ ก็จะเป็น dungeon ลงดันต่างๆนะเดี๋ยวผมจะลองลงดันโชว์สักดันแล้วกัน นะฮะ ลงดันไม่ยากครับ ลงเดียวก็ผ่านมั้ง มั้งนะ ลงดันคนเดียวก็ผ่านมั้ง โอเค quest หน่อย มีอะไรให้ลงดันไหม มี quest อะไรบ้าง Oh my god ดูเหมือนว่าเราจะรับหมดแล้วนะ โอเค ไป dungeon เลยดีกว่ามั้งครับ สุ่ม dungeon dungeon สำหรับพัฒนา dungeon offline dungeon challenge อันนี้ผมยังไม่เคยลงดันเลยฮะ เอาเป็น dungeon สำหรับพัฒนาแล้วกัน โอ้โห โอ้โห มันเป็น dungeon สำหรับอะไรอะและ dungeon offline นี่คืออะไรอะสามารถเล่น dungeon คนเดียวได้ในโหมดนี้ แต่ระวังว่าข้อมูลการเคลียร์ dungeon อาจจะไม่ได้รับการบันทึกกรรม อ๋อ ก็จะเป็น quest dungeon แล้วเราก็ได้ของรางวัลมานั่นเองนะครับ เอาไหมล่ะ ลุยไหมล่ะ ลุยเลย มา dungeon นี้สำหรับเลเวล 20 ถึงเลเวล 40 นะครับ ผมเลเวล 37 นี่น่าจะชนะสบายๆ นะครับ แล้วก็นะฮะ พอเราเล่น Avabel Online ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้อีกทีตอนเลเวล 50 นะฮะ ถือว่าโหดพอสมควรเป็นอาชีพระดับสูงนะครับ ก็แบบถ้าเราเปลี่ยนเป็นนักเวทก็เป็นนักเวทขั้นสูงเลยนะฮะ อยู่ระหว่างรอภารกิจ ต้องรออีก30 วิ หรือไม่ต้องรอกดเริ่มเลยก็ได้ ตกลง Battle Start ยังไง ต้องไปทางไหนเดีย ตอนนี้มันเริ่มแล้วอะโอ้ยเดี๋ยว เหมือนเห็นศัตรูตรงนี้โอ้เต่านะฮะโอเคครับไปลุยๆมันดีกว่า โหค่อนข้างที่จะถึกพอสมควรนะครับ ถึกมากฮะโอเคตีโคตรนานกว่าจะตายไม่ใช่อะไรหรอกคือผมตีเบาด้วยแหละจริงๆนะครับอันนี้เป็น dungeon เคลียร์เต่านะฮะเหมือนเป็น dungeon รับของมากกว่านะ เหมือนเคยคุ้นๆอยู่ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะโอ้โหเต่าตีเอาทีละ100แม่งเอ้ยไม่ใช่ตีละ100ละตีทีละ400เลยครับ นะฮะเต่านี่โจมตีเราที400เลย โหดมาก มา ไม่เอาเราไม่อยากสู้กับเต่าทีเดียว2ตัว อื้อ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 เรียบร้อยเคลียร์ไป1ตัวนะครับดีนะเต่าพวกนี้มันไม่ลุมนะฮะ ถ้ามันโถมมาทีเดียวหลายๆตัวนี่ผมคงแพ้มาแน่นอน อือ อืออืออือตายเถอะลูกโอเค ไม่อยากตายก่อน ไอ้เจ้าเต่าบ้า นะครับก็เกมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายนะครับก็สามารถเล่นได้นะฮะสมมุติกำลังรอดูคลิปพี่แป้งซีบิงหรือกำลังรอดูคลิปพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมเราว่างๆพี่เอกยังไม่อัพคลิปเลยแล้วก็มาเล่นเกม Avabel ก่อนได้นะฮะโอ้โหนี่กูขายของทางอ้อมเลยทางอ้อม นะครับก็มาเล่นเกม Avabel รอได้นะครับ ลุยโลดเลย เต่าเยอะมากอ่ะ นะครับก็ skill ของอาชีพโต skill ของอาชีพโจรนะฮะอาชีพที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยนะครับจะเป็นการโจมตีสายกายภาพนะฮะจะเป็นการโจมตีแบบว่าเน้นความว่องไวและความหลบมากกว่านะครับมันจะมีการกิ้งโลดบกิ้งอะไรพวกนี้หลบนะครับ นะฮะไอ้ skill ปามีดและจะมีเส้นวงๆอันนี้อาจจะเป็น skill สำหรับการ หยุดการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับเป็น skill ที่ดีนะฮะ นั่นแหละผมเชื่อว่าน้องๆอ่ะคงเล่นได้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าคงจะมีอาชีพที่ชอบไม่เหมือนกันสำหรับผมเนี่ยชอบเป็นโจรไงอนาคตก็จะปล้นของชาวบ้านทุยไม่ใช่นะครับก็สำหรับผมเนี่ยก็จะเป็น ชอบอาชีพสำหรับว่องไวอะไรพวกนี้ผมเลยเรียกโจรมาหรือ assassin นั่นเอง นะฮะสำหรับน้องๆคนไหนชอบแบบบูล้างผลาญก็เลือกไปเลย warrior อย่างเงี้ยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ชอบเล่น support ก็เล่นเป็นอาชีพ mage นะฮะหรือพวกแบบว่ายังไงดีล่ะ ฮิวเพื่อนอะไรเงี้ย support เพื่อนนะก็เล่นเป็น mage ซะนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบแบบบูแหลกสบันนะฮะก็เล่นเป็น warrior ไป สำหรับน้องคนไหนชอบความว่องไวหรือความเร็วก็เล่นเป็นโจรแบบพี่เนี่ยนะฮะ หรือสำหรับน้องคนไหนนะครับชอบการขายของนะฮะก็จะมีอาชีพพ่อค้าด้วยนะครับ หรือน้องๆคนไหนชอบแบบ damage แรงๆก็เล่นเป็นเวทได้นะฮะ อาชีพเวทโหด พอสมควรโอเคประตูถูกปิดแล้วไปไม่ได้แล้วแย่จัง แล้วนี่เราอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวขอปั๊มเลือดก่อนได้ไหมเดี๋ยวแม่งเจอบอสโหดขึ้นมายุ่งเลยเนี่ย โอเคครับอุ้ยบอสจริงด้วยจะไหวไหมเนี่ยเรา เอานะเอานะ บอสเฮ้ยเดี๋ยวบอส warp ได้เหรอเหรอ บอส warp เหรอ บอส warp เหรอบอส warp เหรอบอส warp เหรอโอ้โห เอาว่ะเอาว่ะ เอาบ่ เอาบ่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  อุ้ยบอสทำไมเลือดสตรีไม่ค่อยเข้าเลยวะ เอาบ่ อื้ออื้ออื้ออุ้ยมันทำอะไรแล้วเนี่ยโอ้ ท่าหมุนนี่แบบหือกูจะตามมึงทันไหมฮัลโหลโอ้ยเดี๋ยวต้องปั๊มยาไปเรื่อยๆครับ ดูเหมือนนะแมตช์นี้นี่ต้องต่อสู้นานพอสมควรโอเคหยุดการเคลื่อนไหว แค่นี้บอสตัวนี้ก็เคลื่อนไหวไม่ได้แล้ว มันต้องอยู่ในวงด้วยนะฮะ โอ้ยโดนเต็มๆนี่แน่หยุดการเคลื่อนไหว โอเคครับยิงไม่โดนหรอกพูดเลยเราตัวเตี้ยยิงไปไหนฮะยิงไปไหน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  นะครับคือบอสตัวสูงมากจนผมไม่สามารถเห็นหลอดเลือดบอสได้โอเคเห็นละ มาดิ มาดิมาดิ มาดิบอสจะตก map เลยเนี่ยเอาดิ โอ้ยเอาดิเอาดิเราสามารถบวกแบบธรรมดาได้เลยครับตอนนี้ผมเลเวลเยอะนะฮะสู้ได้อยู่ โอ้โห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 ถ้าบอสมันใช้ skill นี้ไล่แบบวิ่งปั่นเรานี่เราคงแพ้เลยนะเนี่ยพูดเลย คือแบบแม่ง เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่าเฮ้ยเอาดิเอาดิ พุ่งไปเลยอุ้ยไม่โดนครับ โอเคครับต้องตั้งสติครับ ไปเลยเข้าชาร์จนี่นะนี่เนี่ยโอ้โหอีกแล้วไปไหนวะ หนีจังแล้วไม่โดน โอ้โหมันหนีจังเลยหนีจังเลยฮะทำไมชอบหนีเฮ้ยอยากเล่นวิเลยจับเหรอ ชอบความแรงก็ไม่บอก ตายอย่างนี้มันต้องตายครับไม่มันก็เราครับต้องตายกันไปข้างนะแต่มันใกล้ตายแล้วตอนนี้ ตีมัน 2-3 ที 2-3 combo 2-3 ชุดมันก็น่าจะตายแล้ว มั้งหรือไม่ก็เราที่ตายก่อนโอเคเราปั๊มเลือดก่อนเราไม่เสี่ยง นะฮะเลือดมันก็น้อยเลือดเราก็น้อย นะครับเราไม่เสี่ยงครับเราไม่เสี่ยง ยาเรามีเยอะเราใช้ได้เรื่อยๆครับโอเคตามนั้นโอเคมาพร้อมแล้ว เย่ มาเลยโอเคชนะแล้ว นะครับก็จะได้ของรางวัลมานะฮะ เรารับไปเลยครับ รับทั้งหมดไปเลย เยี่ยมก็คือเราก็สามารถลง dungeon ได้ทุกวันนะครับนะฮะก็จะได้รับของรางวัลพิเศษมาอย่างนี้นะครับผม เยี่ยม ไปออก dungeon กันดีกว่า ก็จะเป็นทำนองนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ผมลง dungeon แบบคนเดียวมานะฮะ ความเป็นจริงนี่มันจะมี dungeon แบบว่าต้องลงกันหลายๆคนนะครับ ถ้าเทียบกับเกมบางเกมเหรอ ก็น่าจะเป็นเกมSeven Knights ก็เทียบได้นะครับ อาจจะเหมือนเกม Seven Knights ด้วยนะครับ เป็นการลง dungeon แต่ว่าเป็นการลง dungeon แบบหมู่แบบออนไลน์นะครับ เป็นตัวละครเดี่ยวไม่ใช่แบบหลายๆตัวละครนะฮะ นะครับ หรือก็เหมือน Sword Art Online นั่นเองประมาณนั้นอ่ะ คือบอสแม่งจะเป็นแบบตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะแบบว่า มาไล่ทุบทุกคนแม่งก็กลิ้งหลบกันมันละงานเนี่ยนะฮะ หรือไม่ก็แบบต้องมี support ที่ดี คือ อาชีพทุกคนในนี้มีค่าครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น support ไม่ว่าจะเป็น warrior หรือจะเป็น mage นะครับ นักเวทหรือจะเป็นโจร คือทุกอาชีพมีค่าหมดนะครับสำหรับ Game นี้นะครับ เอาเป็นว่ามาร่วมสนุกด้วยกันเถอะนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่ อยากแบบเฮ้ยว่างว่ะ แบบไม่มีอะไรทำเลยอ่ะก็มาโหลดเล่นเกม Avabel Online กันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ KraProw ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ see you again ยี่เฮลแล้วเจอกันบ๊ายบายครับผม ไปละบ๊ายบายยี่เฮล